ทำงานประจำอยู่แล้วจะสามารถทำธุรกิจออนไลน์ได้อยู่หรอครูโคอยากจะให้ดูตัวอย่างนี้ นี่คนแรกนะ เจฟเบโซสเขาทำงานในบริษัท Wall Street มาก่อน นั่นแปลว่าเขาทำงานเป็นพนักงานประจำมาก่อน เริ่มต้นธุรกิจออนไลน์ในโรงรถของตัวเอง และปัจจุบันเนี่ยติด top สิบ ค่ะ เจ้าของบริษัท Amazon มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งจุดเก้าสี่ แสนล้านเหรียญสหรัฐ top สิบ มหาเศรษฐี สองพันยี่สิบสี่ สามารถทำธุรกิจออนไลน์ขณะที่ทำงานประจำด้วย นี่คือเจฟเบโซส ถัดมาคือคนนี้ บางคนอาจจะไม่รู้จัก คนนี้คือสตีฟ วอซเนียก เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Apple ในขณะที่ยังทำงานเต็มเวลาที่ Hewlett Packard บริษัท ไอ ที เนี่ยขณะที่คนทั่วโลกนะเขารู้จักสตีฟ จ็อบส์นะคะ แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่แท้จริงของสตีฟ จ็อบส์ก็คือคนนี้นะสตีฟ วอซเนียก หลายคนจะรู้จักว่าสตีฟ จ็อบส์เขาเป็นนักการตลาดนะ แต่ว่าสตีฟ วอซเนียกก็คือ ไอ ที man คุณอย่าลืมนะคะว่า Apple เป็นบริษัท ไอ ที ดังนั้นสตีฟ จ็อบส์จะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ถ้าไม่มีสตีฟ วอซเนียกคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาทำงานเคียงคู่กัน นี่คือตัวอย่างคนสำเร็จสองคน เขายังเป็นพนักงานประจำอยู่ แล้วเขาก็ทำธุรกิจออนไลน์ไปควบคู่กับงานประจำ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถามคำถามนี้ครูคีโอตอบให้ได้เลยนะคะว่าคุณสามารถทำได้ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดเวลาให้มีประสิทธิภาพ ครูคีโอ list มาให้ทั้งหมด ห้า วิธี ข้อแรกนะ วางแผนล่วงหน้า คุณจะทำไม่ได้เลยถ้าไม่มีการวางแผน แม้กระทั่งคนที่ทำออนไลน์ full time ครูก็บอกเลยนะว่าคนที่ทำออนไลน์ full time ก็ต้องวางแผนวงกลมของการทำคอนเทนต์ที่คุณจะต้องรู้ คิดคอนเทนต์ ผลิตคอนเทนต์ กราฟิก โพสต์ คุณก็ต้องดูว่ามันเป็นช่วงไหนได้บ้าง มันอัดคลิปในช่วงเวลาเนี่ยสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนได้ในวันจันทร์พุธศุกร์ที่คุณกำหนดไว้ใช่ไหมคะ และถัดมาข้อที่สอง ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ เพราะส่วนใหญ่คนที่ทำงานประจำเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาว่างๆจริงๆคือช่วงเช้า ช่วงเที่ยง แล้วก็เย็นหลังเลิกงาน ใช่ไหม อันนี้คือสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศทั่วไปนะ แต่ว่าถ้าคนที่ทำงานกะมันก็อาจจะมีความยืดหยุ่นได้ ช่วงตอนเช้าก่อนเข้างาน หรือว่าตอนช่วงเที่ยงที่หลังทานข้าวเสร็จแล้ว หรือว่าหลังเลิกงาน เราเอาช่วงเวลานี้แหละโพสต์ ข้อสามก็เป็นเรื่องการตั้งเป้าหมายรายวัน คุณจะต้องเหมือนกำหนดเลยว่าวันนี้คุณจะทำงานให้เสร็จนึกไหมคะว่า จุดบอดของคนที่ทำงานประจำเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยล้าจากการทำงาน พอกลับมาถึงบ้านอะไรประมาณนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากพักผ่อน แต่ในความเป็นจริงถ้าเรามีเป้าหมายชัดเจน เราควรจะกำหนดเลยว่าอ่ะอย่างเช่นว่าเหมือนที่เรากำหนดแล้วนะคะว่าคุณจะทำคลิปโพสต์เนี่ยจันทร์พุธศุกร์ช่วงสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณอาจจะตั้งเป้าว่าในช่วงเวลานี้แหละ มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่คุณจะต้องคิดคอนเทนต์ ก็ต้องผลิตเป็นคลิป หรือไม่ก็หัดตัดต่อ หรือไม่ก็ต้องโพสต์ คือมันต้องแบบแบบเหมือนชัดเจนอะคุณ วันนี้อะมันต้องเสร็จแล้ว เพราะอย่างน้อยคุณต้องคิดคำคมได้ หรือว่าคิดบทความได้ และอย่างน้อยคุณต้องทำกราฟิกหรืออะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยภายในวัน เพื่องานที่จะได้เอาไปโพสต์ในวันพรุ่งนี้ คุณเก็ตไหมก็คือนี่คือการตั้งเป้าหมายรายวัน นะคะ ข้อที่สี่ ข้อนี้สำคัญมากเลยก็คือว่าการเรียนรู้การทำงานแบบ multitasking ก็คือการทำหลายๆอย่างพร้อมกัน พนักงานประจำหลายคนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ คุณจะมีเวลาช่วงเย็นไปออกกำลังกาย ใช่ไหม เราสามารถใช้เวลาช่วงนี้แหละในการฟังพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดออนไลน์ เรื่องของการพัฒนาตัวเอง เรื่องของการอะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับวิธีการทำเงินในออนไลน์ หรือว่าเวลาระหว่างรอคิว รอรถ รอแฟน รอเพื่อน รอทำธุระอะไรต่างๆ คุณก็สามารถใช้เวลาช่วงนั้นในการฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเอง ฟังพอดแคสต์เรื่องของการตลาด หรือว่าฟัง หรือว่าคิดคอนเทนต์ ข้อห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการขอความช่วยเหลือจ้างฟรีแลนซ์ ให้ช่วยในเรื่องของการตัดต่อคลิป การทำกราฟิก การถ่ายทำคลิปประมาณนี้นะ หรือว่าการตอบ inbox ในนี้คือ ห้า ข้อที่จะช่วยทำให้คุณจัดสรรเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูโคอยากจะให้แง่คิดนะคะว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอโอกาสนะคะ แต่เกิดจากการสร้างโอกาสในทุกวินาทีที่คุณมี เพราะฉะนั้นแล้วอย่าปล่อยให้โอกาสแบบนี้หลุดลอยไป คุณสามารถทำอะไรหลายอย่างได้ในคราวเดียวกันนะคะ ยิ่งถ้าคุณรู้ว่างานประจำไม่ได้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตคุณเลย คุณจะต้องมีตัวเลือกหลายๆทาง เพื่อให้คุณได้มีทางเลือกในชีวิต